สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ episode นี้หวานกลับมาพบกับทุกท่านโดยนำเอาเรื่องราวของกระจกสองนคราค่ะ ซึ่งในเวอร์ชั่นละครจีนนะคะกำลังจะจบลงแล้ว ก็เป็นวันที่ 16 นี้แหละค่ะ ตอนที่ 43 นะคะ ก็จะเป็นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ทีนี้อาจจะมีคำถามค้างคาใจของทุกท่านอยู่นะคะว่าอย่างเทพเจ้าแห่งดวงดาวหลางอี้เนี่ยเมื่อ 7,000 ปีก่อนทำไมมาเก่งกว่าเทพได้นะคะ อย่างเทพมังกรเนี่ย เทพมังกรเป็นเทพพิทักษ์ของตระกูลปลาฉลามแล้วก็ท้องทะเลทั้งหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งเลือดของมังกรก็ยังเป็นสิ่งล้ำค่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกำจัดพิษทั้งหมดบนโลกนี้ได้นะคะ เพียงแค่ได้หยดเดียวของเลือดของเทพมังกรนะคะ แล้วก็แม้แต่เขี้ยวมังกรเนี่ยมายกตัวอย่างง่ายๆอย่างกระดูกฟันที่ท่านผลัดออกมานะคะ ในทุกๆ500 ปีเนี่ย เทพมังกรก็คือยัง คือทุกส่วนของท่านยังนำมาสร้างเป็นกระบี่ หรือว่าเป็นอาวุธที่สามารถจะแบบสยบฟ้าดินได้นะคะ ในเรื่องก็จะนำมาสร้างเป็นกระบี่ ภาษาจีนก็คืออ่าวฟ้านะคะ กระบี่อ่าวฟ้าได้ ตามจินตนาการนั้นก็พวกเราจะเห็นได้ว่าเทพมังกรนี่โอ้โหช่างเก่งกาจเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็ร้ายกาจมากเลยนะคะ อาณาจักรไห่เนี่ยหรือว่าอาณาจักรแห่งท้องทะเลเนี่ยอยู่ห่างจากดินแดนรกร้างเมคาเนี่ย100,000 ลี้เลยนะคะ กระจายตัวเป็นเกาะเล็กเกาะใหญ่ประมาณ 3,000 เกาะค่ะ แล้วก็สีน้ำของทะเลเป็นสีเขียวมรกตเขาถึงเรียกว่าทะเลปี้หลัวนะคะ หรือว่าทะเลมรกตนั่นเอง ก็ชาวปลาฉลามก็จะรู้ว่าเนี่ยแหละไอ้ทะเลมรกตเนี่ยเป็นบ้านของพวกเขานะคะ ทีนี้ชาวไห่นะชาวแคว้นไห่ก็จะมีปลาฉลาม แล้วก็ รูปร่างดีหน้าตาสวยงามหล่อเหลามากๆ แล้วก็มีเสียงที่ไพเราะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาก็เป็นไข่มุกอีกต่างหากคือทุกอย่างมีค่าไปหมดเลยทำให้แบบชาวอินหวงเนี่ยคอยจับตาดูแล้วก็รอที่จะแบบกอบโกยผลประโยชน์อยู่ตลอดเวลาก็ คือถ้าจับพวกชาวปลาฉลามได้ก็จะพยายามให้ร้องไห้เพื่อที่จะเอาไข่มุกอะไรอย่างเนี้ยนะคะ ทีนี้ก็โชคดีค่ะที่มีมังกรนะคะ มีเทพมังกรอยู่ในทะเล เป็นเทพผู้พิทักษ์แล้วก็ให้ความปลอดภัยกับชาวปลาฉลามเหล่านี้เมื่อคนเลวมาทำเรื่องเหล่านี้คือจะมาเอาผลประโยชน์นะคะ มาทรมานชาวปลาฉลามเนี่ยเทพมังกรก็จะเป็นผู้พิทักษ์ให้ค่ะ แล้วทำไมนะคะเทพที่เก่งขนาดนี้ถึงถูกจักรพรรดิ แห่งดาราเนี่ย สะกดได้นะคะ สะกดในแบบว่า สามารถจะนำตัวไปได้จากในอาณาจักรไห่เลยทีเดียวค่ะก็เมื่อเทพมังกรเสร็จไปแล้วนะคะคือถูกผนึกเนี่ยก็เลยทำให้ปลาฉลามเผ่าปลาฉลามได้สูญเสียพรอันศักดิ์สิทธิ์สูญเสียผู้ปกป้องสูญเสียผู้คุ้มครองไปนะคะเทพพิทักษ์หายไปดังนั้นจึงต้องกลายมาเป็นทาสของชาวคงซางมาหลายชั่วอายุคนก็ประมาณ 7,000 ปีเลยนะคะ ก็ในความเป็นจริงเนี่ยมังกรที่ปกป้องทะเลก็จริงๆแล้วไม่ได้ทำให้แบบว่า คือไม่ได้อ่อนแอแล้วก็ไม่ได้ทำให้พวกเราปลาฉลามต่างๆล้มเหลวในตอนแรกนะคะเพราะว่าทางท่านมังกรเองเนี่ยก็มีการตอบโต้ค่ะเทพมังกรก็คือในเรื่องของนิยายต้นฉบับนะคะคือท่านก็ทำให้กองทัพของทาง แดนเมคานะคะสูญเสียไปอย่างมากเลยค่ะแล้วก็ศพเรียกได้ว่าศพนะคะลอยอยู่ทุกหนทุกแห่งคือลอยแบบน้ำนี่เป็นสีแดงฉานไปเลยค่ะโดยที่ ดินแดนของไห่นะคะแคว้นไห่ก็ยังคงปลอดภัยดีแล้วก็ทะเลนะคะทะเลมรกตก็ยังคงเป็นทะเลมรกตของชาวปลาฉลามแต่ทีเนี้ยไอ้หลังจากศึกไปแล้วคือศึกมันยาวนานค่ะจักรพรรดิแห่งดาราตอนนั้นมีนิสัยเด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็โหดค่ะก็แข็งแกร่งด้วยนะคะก็คือเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมที่จะทิ้งเป้าหมายที่จะถล่ม แคว้นไห่ให้ราบคาบไปไม่ได้แล้วก็จะฆ่าชาวเผ่าฉลามทุกคนเพราะเขาเกลียดเป็นพิเศษนะคะก็เลยส่งทหารไปรบที่ทะเลปี้หลัวหลายครั้งเลยค่ะหลายครั้งต่อหลายครั้งไม่ยอมหยุดเลยนะคะแล้วทุกๆครั้งเนี่ยเขาก็คือจะคิดหาหนทางที่จะทำไงดีนะที่จะกำจัดเทพมังกรได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเขารู้ว่าเขาจะกำจัดระดับเทพมังกรไม่ได้ค่ะนอกจากจะใช้พลังมาผนึกไว้ดังนั้นเขาก็เลยเรียนศาสตร์นะคะที่เรียกว่าพลังแห่งเทวโลกค่ะก็หลังจากที่ผ่านสงครามมังกรทะเลแล้วก็สงครามฟ้ากับทะเลนะคะเขาก็เลยสามารถที่จะจับเทพมังกรได้โดยที่ตรึงโดยใช้พลังฟ้าดินของเขาเลยนะคะจับเทพมังกรเนี่ยไปอยู่ที่แบบนู่นเลยค่ะหุบเหวซางวูเลยนะคะลงไปข้างล่างเลยค่ะนี้ผนึกที่ผนึกเทพมังกรได้นี่ก็คือทางด้านจักรพรรดิแห่งดวงดาวใช้พลังเกือบทั้งหมดของเขาที่มีในปีนั้นเลยนะคะแม้แต่พลังของอะไรพระแม่ เขาเรียกว่าอะไรนะพลังของดินนะคะดิน <laughs> ดินเรียกว่าอะไรนะภาษาสวยๆหวานก็จำไม่ได้นะคะก็มีดินกับฟ้าใช่ไหมล่ะคะก็นั่นแหละใช้หมดเลยนะคะเกือบหมดไปเลยค่ะเพื่อใช้ผนึกท่านเทพมังกรทีเนี้ยก็แม้ว่าเขาจะมีพลังที่เป็นเทวโลกเทวสวรรค์มาจัดการกับเทพมังกรแต่เขาก็ไม่สามารถจะทำลายเทพมังกรให้สิ้นซากได้นะคะทำได้แค่เพียงกักขังเท่านั้นค่ะแล้วก็ในความเป็นจริงแล้วท่านเทพมังกรเนี่ยก็เหมือนกับว่าท่านก็รู้นะรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ในคือรู้ล่วงหน้านั่นแหละแล้วท่านก็รู้ด้วยว่าบนใต้หล้าแห่งนี้มีสิ่งที่เรียกว่าวัฏจักรแห่งโชคชะตาเพราะฉะนั้นนะคะถึงแม้ว่าท่านเทพมังกรจะไม่เห็นด้วยกับการที่แบบ ตอนนั้นที่ท่านผัดกระดูกออกมาแล้วจักรพรรดินะคะจักรพรรดิไห่จักรพรรดิแห่งท้องทะเลต้องการจะเอาฟันของท่านหรือที่เรียกว่าเขี้ยวมังกรเนี่ยไป ทำเป็นดาบเพื่อที่จะให้ ใครนะเพื่อที่จะให้จักรพรรดิแห่งคงซางตอนนั้นนะคะนำไปทำเป็นดาบเพื่อที่จะไปกู้อินหวงนะคะจริงๆท่านก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่ท่านน่ะก็คือแล้วแต่การตัดสินใจของจักรพรรดิแห่งท้องทะเลนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆถ้าท่านไม่ให้ไม่อนุญาตก็ได้นะมันก็จะไม่เกิดโศกนาฏกรรมในชีวิตของเหล่าชาวปลาฉลามในภายหลังนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะบางทีเนี่ยแม้ว่าเทพมังกรจะมีใจที่แบบจะต่อต้านศัตรูนะคะแต่ว่าพอท่านมองไปถึงอนาคตคือท่านก็รู้ว่ามันมีวัฏจักรใช่ไหมคะการเวียนว่ายอยู่ในดวง ดาราก็คือในวัฏจักรของ Universe Galaxy เนี่ยดวงดารามันก็ย่อมจะเปลี่ยนทิศทางไปเสมอค่ะทุกอย่างมันจะเป็นวัฏจักรไปตามธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุที่เทพมังกรที่ร้ายกาจที่ท่านเก่งเนี่ยแต่กลับถูกผนึกไว้ที่หุบเหวซางวูก็คือสาเหตุมี2ประการก็คือ1พลังแผ่นดินฟ้าดินนะคะของจักรพรรดิแห่งดวงดาวนั้นแข็งแกร่งสามารถผนึกท่านไว้ได้แล้วก็2ก็คือท่านรู้ว่าทำตามโชคชะตา รอคอยต้องรอคอยการเกิดมารอบใหม่ ของวัฏจักรแล้วก็การกลับมาของจักรพรรดิแห่งท้องทะเลคนใหม่อย่างสมบูรณ์นะคะ ต่อมาค่ะเทพมังกรก็ได้รับการช่วยเหลือจากสู้หมอแล้วก็ไปวี่นะคะในที่สุดก็ถูกปล่อยตัวผนึกแตกค่ะแล้วก็ออกมาผลสุดท้ายก็คือนะคะหลังจากที่ทุกอย่างจบก็คือซูหมอตายไปแล้วเนี่ยเทพมังกรค่ะก็ได้ให้พรนะคะให้พลังกับเหยียนซีแล้วก็ช่วยเหยียนซีนะนำเผ่าฉลามกลับไปยังทะเลปี้หลัวหรือว่าทะเลมรกตนั่นเองนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของ episode นี้ค่ะทุกท่านนะคะที่ดูเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของท่านเทพมังกรนะคะคอมเมนต์มาคุยกับหวานได้นะคะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ